จากกรณีนายหม่าหมิงชุนอายุ สามสิบสาม ปี นักธุรกิจชาวจีน เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.หนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ว่าภรรยาสัญชาติเดียวกัน นางสาวเซินเหนียน อายุ สามสิบสาม ปี และนายเหยียนซินพี่ชาย ถูกชายฉกรรจ์ชาวจีนไม่ทราบจำนวนก่อเหตุลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่เป็นเงิน หนึ่ง ล้านหยวนคิดเป็นเงินไทย สี่จุดเจ็ด ล้านบาท เพื่อแลกกับการปล่อยตัว เหตุเกิดขึ้นในซอยพรประนิมิตร ยี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สอง ตำบลหนองปลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ตามข่าวที่ได้มีการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทางเจ้าที่ตำรวจนำนางสาวเซินเหยียน อายุ สามสิบสาม ปี และนายเหยียนซิน พี่ชายที่ถูกชาวจีนจับไปเรียกค่าไถ่มาสอบปากคำเพิ่มเติมพร้อมเชิญตัวเจ้าของรถยนต์ มิตซูบิชิปาเจโร่สีดำ ทะเบียน สองขอไข่สศาลา หกเจ็ดศูนย์เก้า กรุงเทพมหานคร สามีภรรยาชาวจีนมาสอบปากคำเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน เนื่องจากยังมีคำให้การขัดแย้งในเรื่องของความเป็นจริงอยู่จากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนางสาวเซินเหยียนอายุ สามสิบสาม ปี และนายเหยียนสินพี่ชายที่ถูกชาวจีนจับไปเรียกค่าไถ่ไปชี้จุดเกิดเหตุตั้งแต่จุดที่ถูกจับตัวที่โรงเรียนรวมถึงบนเขาเป็นจุดที่ถูกมัดตัวและจุดต่างๆที่ถูกลักพาตัวไปนอกจากนี้แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวนายอูไฮยานอายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้ต้องหาชาวจีนที่ถูกจับได้ส่งฝากขังศาลพัทยาขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งรัดการสอบสวนเพื่อที่จะออกหมายจับแก๊งจีนเพิ่มเติมโดยเร่งสอบปากคำเพิ่มเติมกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยพอจะรู้ตัวเพื่อนร่วมแก๊งจีนกลุ่มนี้แล้ว